สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาบอกวิธีการปิดคอมเมนต์ในไลฟ์สดของ IG นะคะ สมมุติว่าเวลาที่เราดูไลฟ์สดใน IG เราอยากที่จะเอาคอมเมนต์ออก หรือว่าเราอยากบันทึกหน้าจอแล้วมันเห็นคอมเมนต์แบบนี้นะคะ เราไม่สามารถที่จะปัดซ้ายปัดขวาเหมือนแอปอื่นๆได้ แล้วคอมเมนต์จะหายไปแบบนี้ทำไม่ได้นะคะ แต่ก่อนเราสามารถที่จะแตะหน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วคอมเมนต์ก็จะหายไป แต่ว่าตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า IG เขาก็อัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสอนวิธีการว่าจะมีวิธีไหนบ้างนะคะ ก็มีวิธีหนึ่งที่ง่ายมากๆ ก็คือให้เราไปพิมพ์ที่เพิ่มความคิดเห็นด้านล่างนะคะ กดไลฟ์สดขึ้นมาดูไลฟ์สดนะคะ แล้วก็เพิ่มความคิดเห็น จากนั้นให้เราพิมพ์ตัว แอด ค่ะ แอด แล้วเรากดที่หน้าจอหนึ่งครั้งหรือว่า หรือว่าเราจะยุบแป้นพิมพ์ลงนะคะ เนี่ยค่ะ คอมเมนต์ก็จะหายไปแล้ว ง่ายมากๆเลย แล้ววิธีการเอาคอมเมนต์กลับคืนมานะคะ ให้เราไปกดที่เพิ่มความคิดเห็นด้านล่างค่ะ ที่เราพิมพ์ตัวแอดไว้นะ จากนั้นให้เราลบตัวแอดทิ้งค่ะ แล้วก็กดที่หน้าจอหรือว่ายุบแป้นพิมพ์ของเราลงนั่นเอง ทีนี้คอมเมนต์ก็จะกลับคืนมาเรียบร้อยค่ะ สำหรับวิธีการปิดคอมเมนต์ในไลฟ์สด IG ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ